นี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ร่วมกับ บี เจ ซี Big C นะครับหรือห้าง Big C นั่นเองนะครับแล้วก็ทางสมาคมข้าวถุงนะครับผู้ประกอบการ ยี่สิบ กว่ารายนะครับที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับในโครงการข้าวถุงรวมใจประหยัดทั่วไทยที่ Big C ครั้งที่ สิบหก นะครับก็นั่นหมายความว่าปีนี้เป็นปีที่ สิบหก ซึ่งจัดมาแล้ว สิบหก ปีนะครับอันนี้เป็นการตอกย้ำนะครับในถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับของกลุ่ม บี เจ ซี นะครับที่จะช่วยให้พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรนะครับได้มีโอกาสนะครับได้มีการระบายข้าวนะครับได้มีการบริโภคข้าวเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับก็เป็นการช่วยลดราคาค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทางกลุ่ม บี เจ ซี ด้วยนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับนอกเหนือจากช่วยชาวนาแล้วก็ยังจะเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ต้องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยเองนะครับท่านก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ถึงการลดค่าครองชีพนะครับแล้วก็ตรงนี้กลุ่ม บี เจ ซี เองนะครับ Big C เองก็ได้ขานรับนโยบายในการที่จะดำเนินการนะครับในการลดราคาข้าวถุงลงมานะครับซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับจนถึงวันที่หกมีนาคมนะครับก็ทั้งหมด ยี่สิบแปด วันนะครับก็จะมีสินค้าที่มาร่วมลดรายการ ยี่สิบ แบรนด์นะครับนะครับแล้วก็อีกหลายรายการเลยครับในแต่ละแบรนด์ก็นำสินค้าชั้นนำนะครับสินค้าที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับมาลดราคานะครับตั้งแต่ ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาเลือกเอาเลยนะครับมีทั้งข้าวหอมข้าวธรรมดานะครับ ข้าวสีนะครับข้าวคุณภาพสูงนะครับเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ลดกันกระหน่ำเต็มที่เลยนะครับยี่สิบแปด วันนะครับก็มาได้ที่บิ๊กซีทุกสาขานะครับซึ่งมีทั้งหมดกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย สาขาทั่วประเทศเลยนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคอย่างนี้ไปเป็นต้นไปนะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับที่บิ๊กซีนะครับได้จัดลดราคาสินค้าลงมา กระหน่ำถึงขนาดนี้นะครับสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องขอบคุณบิ๊กซีเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เชื่อว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับก็ฝากนะครับถึง พี่น้องประชาชนนะครับในช่วงตรุษจีนนี้นะครับข้าวถูกแล้วมาซื้อได้เลยนะครับมาซื้อได้เลยนะครับที่บิ๊กซีนะครับ
ได้ครับทางบิ๊กซีเองต้องขอบคุณทางท่านอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างมากครับที่ให้เกียรติมาในงานบิ๊กซีนะครับที่เราได้ร่วมกับทางพันธมิตรนะครับผู้ประกอบการข้าวถุงนะครับสิบหกรายยี่สิบตราสินค้ายี่ห้อดีนะครับอย่างที่ท่านอธิบดีได้บอกไว้นะครับงานตรุษจีนนี้ข้าวราคาพิเศษนะครับข้าวดีราคาคุ้มค่าหาได้ที่บิ๊กซีนะครับแล้วก็เรามีโปรโมชั่นซื้อแล้วก็ซื้อพบนะครับแล้วก็ได้น้ำมันปาล์มด้วยนะครับเราเองก็เป็นนโยบายที่ทางคุณพ่อท่านประธานเจริญได้มอบหมายไว้ว่าให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสังคมนะครับตอบสนองนโยบายรัฐบาลนะครับทางกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องเกษตรกรด้วยนะครับซึ่งเราจัดงานข้าวถุงมาแล้วปีที่สิบหกแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาจับจ่ายสินค้าราคาดีคุ้มค่านะครับนอกจากข้าวน้ำมันแล้วก็มีสินค้าของไหว้ต่างๆดีที่บิ๊กซีนะครับในเทศกาลตรุษจีนครับก็จริงๆแล้วเราต้องขอบคุณทางพันธมิตรทางคู่ค้านะครับผู้ประกอบการข้าวถุงนะครับก็จะมีการร่วมมอบนะครับข้าวมูลจำนวนสิบหกตันนะครับให้กับมูลนิธิโรงงาน ในในส่วนของโรงโรงเรียนนะครับต่างๆครับทั่วประเทศไทยนะครับ
ก็สถานการณ์ข้าวถุงไทยในปีที่ผ่านมาผมว่าก็เจริญเติบโตนะครับมีอัตราการเติบโตเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มาจากส่วนของราคาวัตถุดิบ นะครับที่มันเพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่กลางๆปีนะครับก็ทำให้ทางด้านของ Market Share เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น นะครับ All Market Size นะครับขนาดตลาดก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็สูงขึ้นประมาณสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับราคานะครับส่วน การขยายตัวทางด้านปริมาณเนี่ยผมคิดว่ามันก็ทรงๆนะครับอาจจะขยายตัวสับทางกันไปสับทางกันมาระหว่างช่องทางทางด้านของค้าส่งกับค้าปลีกนะครับ ก็ยังเพิ่มปริมาณนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ย เข้ามาในช่วงปลายปี แต่ในปีนี้ก็คาดว่าน่าน่าจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วราคาเองเนี่ยก็ต้องคิดว่าเออถ้าเป็นข้าวพรีเมียมเนี่ยเราก็คิดว่าราคาคงจะทรงๆสำหรับข้าวหอมมะลินะครับ ส่วนข้าวที่เป็นข้าวขาวเนี่ยปัจจุบันก็ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกค่อนข้างดีนะครับมันก็เลยทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับผมว่าผู้บริโภคทุกคนก็ยังทานได้นะครับข้าวไทยเองเนี่ยก็ยังเป็นข้าวที่มีราคาที่คุ้มค่ามากที่สุดครับจริงๆผมคิดว่าสถานการณ์ก็กลับคืนมานะครับเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใกล้สู่จุดที่จะเป็นช่วงก่อนโควิดนะครับไม่ว่าจะทั้งทางด้านของ volume นะครับหรือว่าทางด้านของตัว ในส่วนของ มูลค่าตลาดนะครับก็คือดีขึ้นมานะครับเทียบกับก่อนโควิดแล้วผมว่ากลับมาใกล้เคียงนะครับและปีนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเติบโตได้มากขึ้นกว่าก่อนโควิดครับผมว่าเกษตรกรชาวนาไทยในปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับราคาข้าวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสิ่งที่อาจจะต้องฝากทางด้านของภาครัฐเพื่อให้กับทางด้านของเกษตรกรก็คือว่าเราเองเนี่ยยังต้องพยายาม ลดต้นทุนการผลิตนะครับโดยเฉพาะการเพิ่มผลผลิตต่อไร่เนี่ยเพื่อให้จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแข่งขันได้กับกับต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะอย่างดูในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าพอราคาเราค่อนข้างที่จะปรับตัวมาแล้วในเป็นราคาสูงเนี่ยเวลาที่เราไปแข่งขันจากต่างประเทศเนี่ยก็กลายเป็นว่าออเดอร์จากต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้รับก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าออเดอร์ที่ไม่ได้รับมาเนี่ยจากราคาที่มันทรงตัวอยู่เนี่ยที่เกษตรกรเนี่ย happy อยู่เนี่ย ก็จะมีการปรับตัวลดลงนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพอราคาสูงเกินไปเนี่ยขายไม่ได้ผมว่ามันราคามันต้องมีราคาที่เหมาะสม นะครับซึ่ง ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะเลยจุดเหมาะสมไปเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าปรับตัวลงมาที่จุดเหมาะสมแล้วเราสามารถที่จะส่งออกได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยทางเกษตรกรเนี่ยก็จะมีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็น่าจะดีขึ้นเหมือนกับปีที่ผ่านมาครับ โอ้ มาบุญครองก็มาร่วมกับ บิ๊กซี นี่ครั้งนี้ครั้งที่สิบหกเท่ากับที่ บิ๊กซี จัดนะครับ เราก็สนับสนุนมาทุกๆครั้งนะครับในส่วนของข้าวมาบุญครองเองก็จะมีราคาพิเศษจริงๆเขาจะมีราคา โปรโมชั่นเป็นสามระดับผมต้องพูดว่าราคาพิเศษของข้าวแต่ละแบรนด์เนี่ยทุกคนก็ discount แล้วก็ลดราคากันมาแล้วขั้นตอนที่หนึ่งนะครับรวมถึงก็มีซื้อครบก็มีการคืนกำไรเป็นรูปแบบของคูปองนะครับหรือว่าซื้อครบอีกนอกจากคูปองแล้วเนี่ยก็มีการแจก ตัวน้ำมันปาล์มนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่แจกตั้งแต่สองขวด ขวดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่มูลค่าการซื้อต้องพูดง่ายๆว่าก็โปรโมชั่นก็สามเด้ง นะครับเราพูดแบบบล็อกเด้งก็สามเด้งนะครับก็คิดว่าคุ้มค่ากับผู้บริโภคทุกคนที่จะมา ซื้อข้าวที่บิ๊กซีในรายการ ข้าวท้องถิ่นไทยนี่นะครับประหยัดร่วมใจกันทั่วทุกคนครับ
ก็ปัจจุบันในส่วนของเรื่อง ตลาด ข้าวถุงบริโภค ก็ต้องบอกว่า ในปีนี้ ในเรื่องของราคาที่พวกเราอาจจะได้ยินกันอยู่นะครับว่า ราคาข้าวอาจจะปรับตัวสูงขึ้นซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นผลดีในเรื่องของรายได้ของเกษตรกรต้นน้ำ สำหรับในเรื่องของผู้บริโภค เราก็เชื่อว่า ในการ ปรับตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้ทำให้ ผู้บริโภค ที่ที่มีกำลังซื้อเนี่ย จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอะไรมากนัก ต้องบอกว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศที่มีปริมาณเหลือส่งออกข้าวปีหนึ่ง แปดเก้า ล้านตัน ทำให้ตลาดในประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้ขาดแคลนเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกซึ่งจะเห็นได้ว่ามีวิกฤตในเรื่องของภัยแล้งมีเรื่องของ การขาดแคลน ในประเทศที่มีประชากรสูงๆเพราะฉะนั้นในส่วนของผู้บริโภคเองเนี่ย วันนี้ก็ยังเชื่อว่า ในเรื่องของราคาข้าวถุงหรือข้าวที่จำหน่ายในประเทศก็อยู่ในระดับที่น่าจะเป็นที่ยอมรับได้อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของช่องทางการขาย ซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็เป็นงานที่เรามาร่วม สนับสนุนผนึกกำลังร่วมกับทางห้างค้าปลีกตัวอย่างเช่นทาง บิ๊กซี นะครับก็เป็นการทำกิจการร่วมกันในเรื่องของการนำข้าวคุณภาพดีจากต้นน้ำ ที่ถือว่าเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรมีช่องทางการขายที่ เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ราคาดีขึ้นในขณะในขณะเดียวกันเนี่ย ผู้ประกอบการรวมทั้ง บิ๊กซีหรือห้างค้าปลีกอย่างบิ๊กซี ก็ทำช่องทางการขายที่ มีการนำเสนอราคาที่เป็นการจัดราคาพิเศษให้กับผู้บริโภคเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้บริโภค ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ต้องบอกว่าช่องทางช่องทางห้างค้าปลีก นะครับก็เป็นช่องทางที่สามารถเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับผู้บริโภคที่ที่ในอดีตเคยจับจ่ายใช้สอยผ่านร้านข้าวสารทั่วไปหรือร้าน ตลาดสดหรือร้านค้าปลีกทั่วๆไปวันนี้จะเห็นว่าช่องทางค้าปลีกก็สามารถ ให้ราคาแล้วก็แข่งขันได้ดีผู้บริโภคก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาซื้อผ่านช่องทางห้างค้าปลีกอย่างบิ๊กซี แล้วก็จริงๆแล้วนอกเหนือจาก กรณีสินค้าที่เป็นเรื่องข้าวสารปัจจุบันเนี่ยข้าวชนิดอื่นๆนะครับ ที่มีการบริโภคเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวขาวหรือข้าวกล้องนะครับวันนี้เองเนี่ยห้างค้าปลีกก็ได้นำมาจัดจำหน่ายครบทุกหมวดสินค้าตรงนี้เองก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคครับ ก็อย่างที่ ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในได้พูดไว้ในงานนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ย การบริโภคเนี่ย ประชากรต่อ คนต่อปีเนี่ยก็อยู่ที่อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทโทษทีครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับต่อคนต่อปีซึ่งแนวโน้มก็ลดลงก็เป็นไปตามเทรนด์เป็นไปตาม พฤติกรรมของผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ นะครับก็อาจจะทานข้าวน้อยลง หรือมี อาหารอื่นๆเป็นตัวเลือกมากขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยหากมองในเชิงของปริมาณเนี่ยผมคิดว่ายังสามารถเติบโตได้มากกว่านี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ต้นทุนราคานะครับเราลองคิดดูนะครับ เจ็ดสิบห้า กิโล ต่อคนต่อปีนะครับปีนึงเนี่ย ถ้าคิดเป็นมูลค่านะครับคนคนที่ซื้อข้าวเนี่ยเอาให้ราคาข้าวหอมมะลิเลยนะครับกิโลละสี่สิบบาท นะครับปีหนึ่งเนี่ยต่อคนเนี่ยใช้ใช้เงินซื้อข้าวเนี่ย สามพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าคิดเป็นต่อวันนะครับเหลืออยู่แปดบาทต่อวัน ต่อคนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องของราคาเนี่ยยังสามารถเพิ่มการบริโภคได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ได้เป็นภาระอะไรมากมายกับคนที่เราบริโภคข้าวกันอยู่ทุกวันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าการที่มีแบรนด์หลายๆแบรนด์เป็นทางเลือกให้กับ ผู้บริโภคแล้วก็เป็นช่องทางการขายให้กับเกษตรกรต้นน้ำในเรื่องของตลาดก็มีห้างค้าปลีกมีห้างค้าส่งผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีให้กับผู้บริโภคแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของคุณภาพวันนี้เนี่ยเรามีแบรนด์ข้าว เป็นร้อยร้อยแบรนด์นะครับ สำคัญคือคุณภาพ จะต้องตรงปกนะครับคุณภาพตรงตามหน้าถุงตรงนี้แหละครับผมคิดว่าก็จะเป็นสิ่งที่การันตีให้กับผู้บริโภคแล้วก็เกษตรกรต้นน้ำด้วยก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าจากวิกฤตเรื่องภัยแล้งนะครับจากเรื่องการส่งออกที่มีการส่งออกเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าประเทศที่นำเข้าเนี่ยประสบภาวะการขาดแคลนทางด้านอาหารภัยสงครามนะครับก็เกิดการกระตุ้นให้ บางประเทศจะต้องตุนอาหารที่เป็นสิ่งสิ่งของสิ่งของจำเป็นนะครับแนวโน้มราคาเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าวขาว ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในส่วนกลุ่มของข้าวหอมมะลิ ก็ปรับตัวตามนะครับแต่อย่างที่ได้กล่าวไว้นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยผมคิดว่าก็ดีสำหรับเกษตรกรแล้วก็คิดว่าการปรับตัวนี้เนี่ยในส่วนของตลาดส่งออกเนี่ยก็มีการปรับตัวราคาสูงขึ้นแต่ตลาดในประเทศเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะตรึงราคาแล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถ จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ได้ราคาที่ยุติธรรมแล้วก็เหมาะสมครับก็ในส่วนของข้าวตาฉัตรเองนะครับก็ยังคิดว่าเรามีจุดแข็งในเรื่องของการที่เรามีพื้นที่ส่งเสริมการเพาะปลูกต้นน้ำเป็นของเราเองนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีพื้นที่ส่งเสริมเนี่ยร่วมๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่นะครับในเขตพื้นที่ที่เป็นทั้งภาคอีสานและก็ภาคเหนือซึ่งเป็นแหล่งข้าวแหล่งเพาะปลูกข้าวคุณภาพดีในเรื่องของข้าวหอมมะลินะครับก็ ข้าวตาฉัตรเนี่ยก็ยัง มีจุดยืนนะครับที่จะนำในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ดูแลในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมความยั่งยืนตลอดห่วงโซ่อุปทานตรงนี้ไม่ว่าจากต้นน้ำจนกระทั่งถึงมือผู้บริโภคนะครับก็ยังเป็นจุดยืนของข้าวตาฉัตรที่จะนำในเรื่องของทั้งคุณภาพแล้วก็ความยั่งยืนนะครับให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตลอดห่วงโซ่อุปทานนี้ครับ